สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพี่พี่กัลยะาณมิช่องกดชาพีวันนี้นะคะวันนี้ก็ตรงกับวันตุจีนนะคะตรงกับวันที่28มกราคมนะคะของปีนี้นะคะก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่เป็นเชื้อสายจีนนะคะให้มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองนะคะเฮงเงปังๆสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้ววันนี้นะคะที่กดชตาเห็นก็จะมี เพื่อนเพื่อนพี่ๆี่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งสถานที่ที่เป็นมงคลนะคะเพื่อที่จะไปไหว้ไปขอพรเพื่อเป็นความสิริมงคลแก่ชีวิตกับตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะวันนี้นะคะกดชาก็พาเพื่อนเพื่อนี่ๆี่สมาชิกนะคะ มาท่องประวัติศาสตร์กันนะคะวันนี้อยากทำคลิปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะจอมกษัตริย์นักรบไทยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าสมเด็จพระนเรศวรท่านนะคะเป็นนักรบมือฉมังหรือว่าเก่งกาจที่สุดนะคะพระองค์นะคะเป็นพระองค์ที่18นะคะของอาณาจักรอยุธย,ยานะคะและพระมหากษัตริย์องค์ที่สองสมัยราชวงศ์สุขโขทัยเลยนะคะ พระองค์นะคะทรงเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยาตั้งแต่สมัยพศ2133นะคะแล้วก็เป็นเจ้าเหนือแผ่นดินร้านนานะคะตรงนี้แล้วก็ท่านสวรรณคตนะคะเมื่อปีพศ2148นะคะกุชาก็มีแรงบันดาลใจนะคะอยากจะทำประวัติพระนเรสวนนะคะเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ ได้ระล,ลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะคะในการกอบกู้เอกราชต่างๆนะคะของประเทศไทยเรานะคะแล้วก็ความเป็นมาประวัติสำคัญที่เราไม่อาจลืมเรือนท่านนะคะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะหรือว่าองค์ดำที่เรารู้จักท่านกันดีนะคะแล้วก็ภาพยนตร์ต่างๆก็ทำมาจัดเป็นหนังนะคะฉายในตามโรงภาพยนตร์นะคะอันนี้กดชาก็เคยดูนะคะอาจจะ มีหลายตอนนะคะตรงนี้นะคะท่านนะคะเป็นพระราชโอรสนะคะในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะคะที่เราเคยเรียนหนังสือกันนะคะกดชาก็เคยเรียนนะคะแต่อาจจะนานแล้วเนาะอาจจะคืนกุบาอาจย์ไปบ้างอันนี้ก็มาย้อนรอยนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะสมัยที่ท่านพระเยาวนะคะพระองค์ยังทรงใช้ชีวิตอยู่ที่พระราชวังจันทร เมืองพิษณุโลกนะคะจนกระทั่งพระเจ้าบุเรงนองนะคะกองทัพพม่าค่ะในสงครามช้างเผือกนะคะซึ่งตรงนี้เป็นที่โด่งดังและก็โจดจ,จันกันมากเลยนะคะสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะคะเจ้าเมืองพิษณุโลกนะคะยอ้อนยอมอ่อนน้อมต่อหงสาวดีจึงทําให้พระเจ้าบุเรงนองนะคะได้เมืองพิษณุโลกกับอยุธยาและทําให้สยามเนี่ยค่ะ ตกเป็นประเทศราชของพาม่าเพื่อยืนยันความจงรักภักดีของกษัตริย์นะคะพระเจ้าบุเรงนองนะคะทรงขอพระสุพรรณกรลยาและพระนเรศวรไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีนะคะเมื่อปีพศ2107นะคะทำให้พระองค์นะคะต้องจากบ้านเมืองนะคะตั้งแต่ที่พระองค์นะคะชนมายุทธแค่9ก้าปรรษาเท่านั้นเองนะคะประทับอยู่ที่กรุง พงสวสดีเป็นเวลา8ปีนะคะแล้วก็เสด็จกลับมาที่กรุงศรีอยุธยานะคะมเมื่อพระชนมายุ1 7พ0 0ษารหรือว่าปีพศ2115นะคะครั้งที่อยู่ในเมืองพงสวสวดีนะคะก็ได้แสดงความปรีชาสามารถให้ปรากฏหลายต่อหลายครั้งนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะท่านนะคะประวัติโดยย่อท่านนะคะก็ยังทรงเป็นเขาเรียกว่า นักรบนะคะวีรกรรมนะคะที่เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงเจริญัยขึ้นนะคะทรงฝึกฝนและมีความสามารถในการรบนะคะฝ่ายพาม่าเนี่ยนะคะจากที่เคยเข้มแข็งแข็งแกร่งเนี่ยนะคะแล้วก็ในส่วนของประเทศไทยเราอะนะคะพาม่าหวาดระแวงว่าไทยจะตีตัวออกห่างไม่ยอมขึ้นกับพาม่าอีกต่อไปนะคะจึงหาทาง กำจัดพระองค์นะคะก็คือสมเด็จพระนเรศวรน,น,นั่นเองนะคะแต่พระองค์นะคะทรงทราบแผนการน,นี้ก่อนจึงทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแครงเมื่อปีพศ2127นั่นเองนะคะไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นของพมา่าอีกต่อไปนะคะก็คือเป็นพระ ตีชาสามารถของส่วนตัวของพระองค์นะคะซึ่งในขณะนั้นนะคะพระองค์ก็ทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชนะคะแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะเมื่อปีพศ2135นะคะพระมหาอุปราชายกกองทัพพม,ม่ามุ่งหวังมายึดกรุงศรีอยุธยานะคะและทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพ,พระนเรศวรมหาราชท่านนะคะณนะ ุ่งหนองสาหลายอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองค่ะถ้าใครมาเที่ยวที่ดอนเจดีจังหวัดสุพรรณนะคะเ,เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกอะ่ะก็จะเห็นองค์ท่านใหญ่มากเลยนะคะทรงขี่ช้างอยู่นะคะนั่นเขาจะปั้นรูปท่านเป็นอนุสร์นะคะสถานที่ดอนเจดีนะคะเพราะว่าสถานที่นี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะคะ พระมหาอุปราชานะคะถูกสมเด็จพระนเรศวรนะคะฟันด้วยพระแสงของเงาวนะคะจนสิ้นพระชนบนคอช้างอันนี้เป็นที่จดจารเลยนะคะตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ของเรานะคะพะม่าก,ก็ต้องถอยทัพกลับไปค่ะผลจากชัยชนะของสงครามครั้งนี้นะคะรวมทั้งพระราชกรณียกิจนะคะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านนะคะในการฟื้นฟูชาติ บ้านเมืองของไทยให้เจริญรุ่งเรืองทําให้คนไทยเรานะคะมีความเป็นอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้งนะคะแล้วก็ปลอดภัยจากการรุกรานของศัตรูภายนอกติดต่อกันมาถึง150ปีเลยนะคะเพื่อนๆพ,นพื่พี่ๆคะ่ะแล้วก็ที่ทราบกันดีนะคะที่จดจันรกันมากก็คือชาวบ้านบางระจรันนะคะหรือว่ากลุ่มวีรชนผู้กล้านะคะ ประวัติโดยย่อนะคะตรงนี้ก็คือในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะก่อนจะเสียกรุงครั้งที่สองนะคะพระเจ้ามังระนะคะซึ่งเป็นกษัตร,ริย์พม่าได้ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาทัพของเนเมียวศีหะบดีนะคะได้มาตั้งค่ายอยู่ที่เมืองวิเศษชัยชานหรือว่าจังหวัดอ่างทองนี่เองนะคะใกล้ๆก,กับสุพรรณนะคะแล้วให้ทหารออกป้นสะดม สเสบียงอาหารและข่มเหงราษฎรไทยกลุ่มชาวบ้านนะคะที่บางระจารันนะคะก็ประกอบด้วยนายอินนายแท่นนายโชดนายเมืองนายดอกและนายทองแก้วจึงได้รวบรวมชาวบ้านนะคะต่อสู้กับทหารพม่านะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นที่มาที่ไปของค่ายบางระจารันนั่นเองนะคะอันนี้ก็เชื่อมโยงกับจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองนะคะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่พ,พสมาชิกไปที่ค่ายบางระจานนะคะก็จะเห็นนะคะเออเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอนุสรสวรีนะคะของอ,อ่ท่านที่เคยร่วมรับไปแล้วนะคะที่กดชาเก่ามานี้นะคะเขาก็จะทำเป็นอนุสรเป็นอ่าเขาเรียกว่าสารเล็กๆนะคะ แล้วก็มีชื่อปักอยู่นะคะว่าใครอยู่สันไหนสันไหนนะคะซึ่งระลึกฟื้นฟูในความที่กอบกู้เอกราชนะคะของชาวบางระจันนะคะที่เรียกว่าศึกบางระจันที่ทําเป็นเพลงนะคะของนาแอดคารบาลนั่นเองนะคะวีรกรรมนะคะของชาวบ้านบางระจันนะคะรวบรวมชาวบ้านได้จํานวนมาก จึงตั้งค่ายสู้รบกับพม่าอีกครั้งโดยมีกลุ่มผู้นำรวม11คนนะคะพม่าได้พยายามเข้าตีค่ายบางระจัน์ถึง7ครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จในที่สุดสุกี้ซึ่งเป็นพระนายกองนะคะของพม่าได้อาสามาปราบชาวบ้านบางระจันโดยตั้งค่ายประชิดค่ายบางระจัน์โดยใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าไปในค่ายแทนการสู้รบกันกลางแจ้งทำให้ชาวบ้าน ตรงนั้นนะคะเสียชีวิตเป็นจํานวนมากนะคะซึ่งเป็นที่น่าเศร้าสลดนะคะสมัยก่อนเนาะอ่กดชาก็นึกถึงหนังเรื่องสึกบางระจันนะคะตอนนั้นก็ทําเป็นละครมั้งคะในทีวีกดชาก็ได้ดูเนาะแล้วก็ทําเป็นหนังด้วยนะคะตรงนี้มันทําให้เราะระลึกนึกถึงคุณงามความดีของวีระบุรุษวีระสะตรีของเราที่คอยปกป้องบ้านเมืองทําให้เราลูกหลานเหรนทุกวันนี้นะคะมีชีวิต ที่ดีแล้วก็ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของพมา่ามีความสงบสุขร่มเย็นก็เพราะว่าชาวบ้านบางระจันแล้วก็สมัยก่อนนะคะตั้งแต่สมัยสมเด็จพะระนเรศวรเรื่อยมาเลยนะคะชาวบ้านบางระจันนะคะไม่มีปืนใหญ่ยิงตอบโต้ฝ่ายพมา่าจึงมีในส่วนของใบบอกนะคะไปทางกรงุงศรีอยุธยาให้ส่งปืนใหญ่มาให้ แต่ทางกรุงศรีอยุธยาไม่กล้าส่งมาให้เพราะเกรงว่าจะถูกฝ่ายพมา่าดักปร้นระหว่างทางชาวบ้านจึงช่วยกันหลออปืนใหญ่ขึ้นมาโดยบริจาคขอใช้ทุกอย่างที่ทำด้วยทองเหลืองมาหลอปืนได้สองกระบอกนะคะปืนทองเหลืองนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆคะ่ะก็จะเป็นปืนใหญ่ที่ทรงอนุภาพและก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าการกระจายลูกกระสุนนะคะก็เขาเรียกระยะไกลได้แม่นยำด้วยนะคะแล้วก็ยังมีอนุภาพของในส่วนของตัวปืนใหญ่นะคะโดยบริจาคของใช้ทุกอย่างนะคะที่ทำด้วยทองเหลืองนะคะก็มาทำเป็นปืนนี้นะคะแต่พอทดลองนำไปยิงนะคะปืนก็แตกแล้วจนใช้การไม่ได้ นะคะคถึงแม้ว่าไม่มีปืนใหญ่นะคะชาวบ,บ้านบางละจาันก็ยังพงยืนหยัดต่อสู้กับพมา่าต่อไปจนกระทั่งวันแรมสองข้าเดือน8ปีพศ2309นะคะค่ายบางระจารันก็ถูกทหารพรมาร่าตีแตกและสามารถยึดค่ายไว้ได้หลังจากที่ยืนหยัดต่อสู้กับข้าศึกมานานถึง5เดือน5เดือนนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะคะเกือบครึ่งปีไปแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ยาวนานเลยนะคะที่วีรบุรุษวิรสตรีของเรานะคะต้องต่อสู้กับพมา่าเพื่อไม่เพื่อปกป้องเขาเรียกอะไรผืนแผ่นดินไทยไว้นั่นเองนะคะกันพม่ามา,มายึดแล้วก็ไม่อยากจะตกเป็นเมืองขึ้นนั่นเองนะคะโคชาอันในส่วนของเรื่องราวนี้นะก็ขนลุกไปด้วยนะคะเพราะว่าซาบซึ้งในความสามารถของบุคคลวีรบุรุษวีรสตรีของเรานะคะแล้วก็ อาจจะต้องเรียกว่าคุณปู่คุณย่าสมัยวีรบุรุษนั้นนะคะจากวีระบุตรอขอโทษค่ะจากวีรกรรมของชาวบ้านนะคะบางระจารันทําให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรกรรมของคนไทยที่มีคุณค่ายอย่างยิ่งในการเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมืองและแสดงให้เห็นความสามาคัคคีความกล้าหาญของคนไทยในการต่อสู้กับข้าศึกและถือเป็นแบบอย่างที่ดีของอนุชนรุ่นหลังนะคะทางราชการ ึงได้สร้างอนุสร์วีรชนค่ายบางนาจันย่างเมื่อกี้ที่กวดชาก่าวนะคะกดชาได้เข้าไปสถานที่นั้นแล้วนะคะสิงห์บุรีนะคะถ้าเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะแวะผ่านเข้ามาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็เชิญเชิญได้นะคะเขาจะมีเป็นคล้ายๆว่าเป็นตลาดน้ํานะคะแล้วก็จะมีะเป็น คุณพ่อคุณแม่หรือ,อพี่ๆอะไรเงนี้นะคะเขาจะแต่งชุดค่ายบางระจนันช,ชุดสมัยโบราณเลยนะคะก็คือย้อนยุคเลยอะคะ่ะแล้วก็สินค้าเนี่ยนะคะก็จะขายกันแบบบ้านๆเลยนะคะจะมีมะม่วงมะม่วงกวนหรือผลไม้ตามฤดูกาลนะคะแล้วก็ของกินที่หายากนะคะก็สามารถเข้าไปที่ค่ายบางระจันนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีพี่ๆนะคะที่เป็นเหมือนกับในจันอะไรอะ ในส่วนของค่ายบางาาระจันนะคะที่เป็นวีรกรรมนะคะเขาก็จะให้เราสามารถถ่ายรูปคู่กันนะคะก็จะมีถ่ายรูปคู่กับควายนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะนําภาพนั้นนะคะกลับมาดูนะคะเพื่อเขาเรียกว,ว,ว่าเป็นการที่เราไปเที่ยวไดสถานที่นั้นแล้วก็เป็นภาพความประทับใจนะคะแล้วก็ตรงต่อไปนะคะก็ แสดงให้ถึงความสามาคัคคีความกล้าหาญของคนไทยในการต่อสู้กับค้าสืกอีกด้วยนะคะและถือเป็นแบบอย่างที่ดีของอนุชนรุ่นหลังทางราชการนะคะก็ได้สร้างอนุสร์ของวีรชนค่ายบงางละจันซึ่งเป็นรูปหลอกของวีรชนมีทั้งหัวหน้า11คนนะคะขึ้นบริเวณที่ค่ายบงางละจันอำเภอบงางละจันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะเพื่อเป็นอนุสร์ให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถ,ถึงคุณงามความดีของท่านสืบต่อไปค่ะ อย่างท <inequ ity. S 1> ี People, نا, summary, ่กวดช้าว่านะคะไปที anyway, right. ่ส <the> ิงบุรีค wow. <ta> ่ายบางอรจันนะคะเพื่อนเพื่อนพี่พีจะเห็นว่าโหอลังการมากเลยนะคะแล้วก็การต้อนรับขับสู้เนี่ยของพี่พี่น้าๆคุณป้าเนี่ยจะดีมากเลยนะคะเขาจะพูดเป็นกันเองเขาจะพูดแบบว่าพื้นคนโบราณนะคะจะมีคําว่าเจ้าค้ารับอะไรดีเจ้าค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่กดชาเคยไปเที่ยวนะคะก็ เป็นการลรึกถึงคุณงามความดีนะคะสมัยของพระนเรศวรน,นะคะย,ย้อนยุคนิดนึงนะคะก็เป็นการปกครองแบบของเมืองพิษณุโลกนะคะซึ่งหลังจากที่พระเจ้าบุเรงนองตีกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วนะคะเมื่อปีพศ2112นะคะมาเสงศก วันอาทิตย์เดือน9แรม11คำ่ำและได้สถาปนาสมเด็จพระมหาธรรมราชาครองกรุงศรีอยุธยาในฐานะประเทศสลาชของหงสวดีดีแล้วนะคะพระองค์ได้หนีกลับมายังกรุงศรีอยุธยาโดยที่พระองค์นะคะกับพระเจ้าบุเรงนองนะคะทรงยินยอมอันเนื่องจากพระสุพรรณกรญยาทรงขอไว้ เมื่อเสด็จกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาได้เมื่อปีพศ2115สมเด็จพระนเรศวรขอโทษนะคะสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระราชทานานามให้คำว่า,าพระนเรศวรและโปร,โรดเก้าให้เป็นพระมหาอุปราชเมื่อมีพระชนมายุ17พรรษานะคะ ไปปกครองเมืองพิษณุโลกนะคะพระองค์ทรงปกครองเมืองอย่างดีและทรงเริ่มเตรียมการที่กอบกู้เอกราชของกรุงศรีอยุธยานะคะจะเห็นได้ว่าพันนเรส่วนของเรานะคะก็ได้ไปอยู่ที่เมืองพิษณุโลกนะคะเป็นเวลายาวนานพอสมควรเลยนะคะการที่พระองค์ได้เสด็จไปประทับอยู่ที่หงส์สวัสดีถึง8ปีน้นนะคะก็เป็นประโยชน์ยิ่งเพราะทรงทราบ ได้ทั้งภาษานิสัยใจคอตลอดจนร่วมรู้ถึงความสามารถของพามา่าอันนี้เป็นข้อดีแล้วนะคะซึ่งนับว่าเป็นทุนสําหรับคิดอ่านเพื่อหาหนทางในการต่อสู้กับพามา่าอันนี้ก็คือจะเรียกว่าท่านมีอ่าเขาเรียกพระปรีชาชานนะคะแล้วก็มีปัญญาที่แกล่งกล้ามากเลยนะคะของพระองค์นะคะ ท่านคือท่านจะเรียนรู้ภาษาแล้วก็อุปนิสัยของชาวพม่าเพื่อที่จะหาวิธีเอาเมืองของเรากลับมานะคะเมื่อหงสวดีตีกรุงศรีอยุธยาน,านั้นอ้างว่าข้าราชการในกรุงศรีอยุธยาเกียิชังสมเด็จพระมหาธรรมราชนะคะจึงต้องถอนข้าราชการเมืองเหนือที่เคยใช้สอยลงมารับราชการในกรุงศรีอยุธยาเป็นจํานวนมาก ทำให้จำนวนข้าราชการทางเมืองเหนือบกพร่องจึงต้องหาตัวตั้งขึ้นใหม่พระองค์ทรงขวนขวายหาคนสำหรับทรงใช้สอยโดยฝึกทหารที่อยู่ในรุ่นราวเขาเดียวกันตามวิธียุทธของพระองค์ทั้งสิน้นและนับเป็นกำลังสำคัญของพระในรเรศวนในเวลาต่อมานะคะแล้วที่เด่นชัดนะคะคือการตีกรุงศีอยุธยาของขมิมนด้วยนะคะตรงนี้ก็ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะเมื่อปีพศ2113นะคะพะยาระแวกหรือสมเด็จพระบรมราชากษัตริย์ของขมรน,นะคะซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยามาก่อนนั้นนะคะครั้นสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเห็นกรุงศรีอยุธยาบอบช้ำจากการทำสงครามกับพมา่าจึงถือโอกาสยกกองทัพเข้ามาซ้ำเติมโดยมีกำลังคนสอง0,000ื่นนายโหเยอะนะคะ เข้ามาทางเมืองนครนายกเมื่อถึงกรุงสรีอยุธยาได้ตั้งทัพอยู่ที่ตำบลบ้านกระทุ่มแล้วเคลื่อนพลเข้าประชิดพระนครและได้เข้ามายืนข้างนะะน,นะคะอ่าโทษนะคะแล้วได้เข้ามายืนช้างบัญชาการรบอยู่ในวัดสามพิหารรวมทั้งวางกำลังพลรายล้อมนะคะเข้าถึงวัดลงคลอง ต่อไปถึงวัดกุรีทองและนำกำลังพล5,000นายช้าง30เชือกก็ถือว่าเยอะนะคะเข้ายึดแนวหน้าวัดพระเมรุราชิการามพร้อมกับให้ทหารลงเรือ50ลำแล่นเข้าไปปล้นพระนครตรงมุมเจ้าสนุกในครั้งนั้นสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเสด็จออกบัญชาการการรบปกป้องพระนคร เป็นสามารถกองทัพขมรพยายามยกพลเข้าปล้นพระนครอ,อยู่ถึง3วันแต่ไม่ประสบผลสำเร็จจึงยกกองทัพกลับและได้กวาดต้อนผู้คนชาวบ้านและนครนายกไปยังประเทศขมรเป็นจำนวนมากเหมือนกับว่าช่วงนั้นเราตกเป็นเมืองขึ้นของเขาไปก่อนนะคะและปีต่อมานะคะพศ2อ1 7 ในขณะที่กองทัพกรุงศรีอยุธยาภายใต้การบางับงคับบัญชาของสมเด็จพระธรรมราชาธิราชแาละพระนเรศวรได้ยกกองทัพไปช่วยหงสาวดีเพื่อตีเมืองศรีศาสนาคนหุดไม่รู้กระชาอันถูกหรือเปล่าขอโทษนะพระยาระแวกนะคะได้ถือโอกาสยกกองทัพทางเรือเข้าตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่สึกครั้งนี้นะคะโชคดีว่าเป็นของกรุงศรีอยุธยากล่าวคือขณะที่กองทัพกรุงศรีอยุธยายกไปถึงหนองบัวรำพูก็คือจังหวัดนะคะเมืองอุดรธานีนั่นเองพระนเรศวรพระประชวรเป็นไข้ทรพิษดังนั้นพระเจ้าบุรินองจึงโปรดให้กองทัพกรุงศรีอยุธยายกทัพกลับโดยกรุงศรีอยุธยานะคะ มาได้ทันที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกโจมตีจากกองทัพเรือขมินซึ่งขึ้นมาถึงกรุงศรีอยุธยาเมื่อเดือนอ้ายพศ2118โดยให้ตั้งทัพชุมนุมพลอยู่ที่ตำบลขนอนบางตะนาวสมัยก่อนนี้ชื่อจะอ่านยากนะคะแล้วก็แปลกๆเนาะและรอบแฝงเข้ามาอยู่ในวัดพนันเชิงอัอนนี้อยุธยาเลยนะคะ รวมทั้งใช้เรือสามลำเข้าปร้นชาวเมืองที่ตำบลน,นายก่ายฝ่ายกรุงศรีอยุธยาใช้ปืนใหญ่ยิงไปยังป้อมค่ายนายก่ายถูกข่าศึกล้มตายเป็นอันมากแล้วให้ทหารเรือเอาเรือไปท้าทายให้ข้าศึกออกรบพุ่งจากนั้นก็หลอกล่อให้ข้าศึกลุกไล่เข้าไป พื้นที่การยิงหวังผลของปืนใหญ่เพื่อเพาะเมื่อพร้อมแล้วก็ระดมยิงยิงปืนใหญ่ถูกทหารขมรแตกภ่ายกลับไปเป็นความโชคดีนะคะของชนชาวไทยนะคะที่มีกษัตริย์นักรบอย่างพระนรีสวนนะคะแล้ววิรกรรมของค่ายบางระจรันนะคะวันนี้กดชชาก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะแล้วชอบยังไงนะคะติชมกันได้นะคะ แต่ถ้าหากว่ากาอชะอ่านต,ติดติดขัดหรือ,อยังไงประการใดนะคะก็ต้องขอกราบประทานโทษเพื่อนๆพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแต่วันนี้บอกเลยว่าใจเนี่ยรักในส่วนของประวัติศาสตร์นะคะที่อยากจะนำมาเผยแพร่แล้วก็ระลึกถึงสมเด็จพระนเราา่วนท่านด้วยนะคะรวมทั้งค่ายบังระจันด้วยนะคะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะเป็นชาว ไทยที่มีเขาเรียกว่าคะ่ะจิตใจนักรบร้อยเปอร์เซนเลยนะคะที่ทำให้คนไทยเรานะคะสึกสงบจากพมา่าในช่วงนั้นนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับฟังคลิปจนจบก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆคุณพ่อคุณ,คณแม่สมาชิกนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ เฮงๆปังๆนะคะช่วงหลักูตจีนนี้นะคะรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ